อีกหนึ่งเรื่องราวที่ฟังแล้วชวนให้น่าขนลุกเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ณ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา นางสายพินก็ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้พร้อมกับสามี จนกระทั่งนางได้เกิดการตั้งท้อง และเมื่อครบกำหนดได้เก้าเดือน นางก็เกิดอาการเจ็บท้องขึ้นมาอย่างรุนแรง สามีของนางจึงได้ออกไปตามหาหมอตำแยเพื่อมาทำคลอดให้นาง แต่ทว่าไม่ว่าหมอจะทำวิธีใดๆก็ตาม เด็กที่อยู่ในท้องก็ไม่สามารถที่จะออกมาลืมตาดูโลกได้ นางได้ทนทุกข์ทรมานร้องครวญครางอยู่หลายชั่วโมง จนปัญญาของหมอตำแยที่ไม่สามารถทำคลอดให้นางได้ และสุดท้ายนางก็ได้หมดลมหายใจไปพร้อมๆกับลูกที่อยู่ในท้อง และนั่นก็หมายความว่านางสายพินได้ตายทั้งกลมไปเสียแล้ว ข่าวเรื่องการตายของนางได้แพร่สะพัดออกไปภายในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว จนทำให้ผู้หญิงในหมู่บ้านที่กำลังตั้งท้องต่างพากันวิตกกังวลหวาดกลัวว่าตนเองนั้นอาจจะมีชะตากรรมเดียวกันเหมือนกับนางสายพินได้ ขณะที่หลายๆคนกำลังวิตกกังวลและกำลังเศร้าโศกอยู่นั้น แต่กลับมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขากำลังสุดแสนจะดีใจในการจากไปของนางสายพิน ชายคนนั้นมีชื่อว่านายเปี่ยม ซึ่งนายเปี่ยมนั้นได้อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านเดียวกันกับนางสายพินนั่นเอง ทันทีที่ได้รู้ข่าวเรื่องการตายของนางสายพิน นายเปี่ยมก็เริ่มคิดวางแผนการชั่วขึ้นมาทันที เพราะนายเปี่ยมนั้นได้เฝ้ารอโอกาสนี้มานาน เนื่องจากอยากได้น้ำมันพรายจากศพผีตายทั้งกลมมานานแล้ว เพื่อต้องการเอาน้ำมันพรายเพื่อไปป้ายให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งนายเปี่ยมนั้นได้แอบหลงรักอยู่ ซึ่งผู้หญิงคนนี้นอกจากจะไม่ชอบหน้านายเปี่ยมแล้ว ยังรังเกียจนายเปี่ยมแบบเข้าไส้อีกด้วย ไม่รอช้านายเปี่ยมจึงรีบออกเดินทางมาพบกับหมอผีที่อยู่ต่างหมู่บ้านทันที และเมื่อคนทั้งสองได้พูดคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้ว หมอผีจึงได้นัดให้นายเปี่ยมเข้าไปทำพิธีในคืนวันพระสิบห้าค่ำที่จะมาถึง และในที่สุดเวลาก็ได้ผ่านมาจนถึงวันพระสิบห้าค่ำตามที่หมอผีได้กำหนดเอาไว้ และเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน คนทั้งสองจึงได้นำสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ในพิธีกรรมมาที่หลุมฝังศพของนางสายพินที่ป่าช้าทันที ความเงียบสงัดของป่าช้าในตอนนี้ มีแค่เพียงสายลมที่พัดผ่านอย่างแผ่วเบา พิธีกรรมอันน่าสยดสยองและน่าสะพรึงกลัวได้เริ่มขึ้นแล้ว หมอผีได้สั่งให้นายเปี่ยมรีบขุดศพของนางสายพินขึ้นมาจากหลุม และขณะที่นายเปี่ยมกำลังขุดศพของนางสายพินอยู่นั้น นายเปี่ยมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อจู่ๆได้มีเสียงสุนัขได้ส่งเสียงเห่าหอนอย่างโหยหวน เสียงบทสวดคาถาของหมอผีที่คละเคล้ากับเสียงสุนัขที่กำลังเห่าหอน ทำเอานายเปี่ยมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ถึงแม้ว่าบรรยากาศในตอนนี้มันช่างน่าสะพรึงกลัวสักเพียงใดก็ตาม แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆต่อความต้องการของคนทั้งสองได้ พิธีกรรมที่น่าขนลุกยังดำเนินต่อไป จนกระทั่งมาถึงขั้นตอนที่สุดท้าย หมอผีได้ร่ายมนต์สะกดกำกับ แล้วจุดเทียนไขหล่นไปที่คางของศพนางสายพิน เมื่อความร้อนจากเปลวเทียนได้กระทบกับคางของศพ จึงทำให้น้ำมันได้ไหลออกมาทีละหยด ทีละหยด ลงสู่ขวดที่หมอผีได้เตรียมเอาไว้ เมื่อพิธีกรรมได้สิ้นสุดลง หมอผีจึงได้ทำการสะกดดวงวิญญาณของนางสายพินเอาไว้ที่ตรงนั้น และช่วยกันฝังศพของนางสายพินลงสู่หลุมเอาไว้ดังเดิม เมื่อนายเปี่ยมได้น้ำมันพรายสมใจแล้ว จึงได้นำขวดน้ำมันพรายไปห้อยไว้ที่กิ่งของต้นกระทุ่ม ที่ขึ้นอยู่ที่ทางสามแพร่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของนายเปี่ยมมากนัก ต้นกระทุ่มได้เติบโตมาเป็นเวลาหลายปี จึงได้แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วบริเวณกว้าง ยิ่งทำให้บรรยากาศนั้นยิ่งดูยิ่งน่าวังเวงเป็นอย่างมาก เวลาได้ผ่านไปจนกระทั่งมาถึงวันพระสิบห้าค่ำอีกครั้ง คงถึงเวลาแล้วที่นายเปี่ยมจะได้ทำตามแผนการที่คิดเอาไว้ ในวันนี้นายเปี่ยมจึงรีบตื่นแต่เช้า เมื่ออาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว จึงได้รีบหิ้วปิ่นโตเพื่อจะเดินทางมาที่วัดทันที เพราะรู้ดีว่าหญิงสาวที่ตนหลงรักนั้นจะต้องมาทำบุญที่วัดนี้อย่างแน่นอน และหญิงสาวคนนี้เธอมีชื่อว่ารำพึง สาวรำพึง เป็นสาวสวยต่างหมู่บ้านที่หนุ่มๆหลายคนต่างได้หมายตาปรารถนาจะได้นางมาเป็นคู่ครอง เมื่อมาถึงวัดนายเปี่ยมก็ได้สอดสายสายตาเพื่อมองหาสาวรำพึงอยู่ตลอดเวลา และในที่สุดสาวรำพึง ก็ได้เดินถือปิ่นโตเข้ามาที่วัดจริงๆ และในตอนนี้นางกำลังจะเดินขึ้นไปบนศาลาวัด เมื่อในเปี่ยมเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบเดินเบียดเสียดเข้าไปใกล้ๆสาวรำพึง เมื่อได้จังหวะสบโอกาส นายเปี่ยมจึงได้ป้ายน้ำมันพรายไปที่แขนของสาวรำพึงทันที สาวรำพึงเธอไม่รู้ตัวเลยว่าขณะนี้ ชายคนที่เธอเกลียดที่สุดแบบเข้าใส่ได้ป้ายน้ำมันผีเข้าสู่ร่างกายของเธอแล้ว เมื่อนายเปี่ยมได้ทำตามแผนได้สำเร็จจึงได้เดินทางกลับบ้านเฝ้ารอคอยสาวรำพึงด้วยความขยิง ตามที่หมอผีได้บอกไว้ว่า ภายในสามวันสาวรำพึง ก็จะต้องร้อนรนกระวนกระวายและรีบเดินทางเข้ามาหานายเปี่ยมอย่างแน่นอน และแล้วทุกอย่างที่หมอผีได้บอกไว้ก็เป็นความจริงเพราะว่าขณะนี้สาวรำพึงที่นายเปี่ยมเฝ้ารอคอยมานานแสนนาน บัดนี้นางก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของนายเปี่ยมแล้ว ท่าทางของนางดูกระเซาะกระเซิงเหม่อลอย และในที่สุดสาวรำพึงก็ต้องตกเป็นเมียของนายเปี่ยมภายในวันนั้นเอง ทั้งสองได้อยู่กินกันอย่างปกติเรื่อยมา นายเปี่ยมก็ดูจะรักสาวรำพึงอย่างจริงจัง จนเวลาได้ผ่านมาจนถึงวันพระสิบห้าค่ำอีกครั้งหนึ่ง เรื่องแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับสาวลำพึง ในวันนี้สาวลำพึงนางไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแล้ว ดูเหมือนว่า จะมีอาการที่คลุ้มดีคลุ้มบ้าอยู่ตลอดทั้งวัน บางครั้ง นางก็ได้วิ่งไปที่ต้นกระทุ่ม ตะเกียกตะกายปีนป่ายแล้วห้อยหัวลงมา ผมเผ้าดูยุ่งเหยิงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันหวาดกลัวและแปลกใจในพฤติกรรมของสาวรำพึง ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในทุกๆวันพระสิบห้าค่ำเท่านั้น และเมื่อเวลาได้ผ่านล่วงเลยมาเป็นเวลาหลายหลายปี นายเปี่ยมก็ได้แก่ชราลงจนมองเห็นเส้นผมที่ได้งอกขาวโพลนไปหมดทั้งหัว แต่ทว่าเป็นที่น่าแปลกใจที่สาวรำพึงนั้นกลับหาเส้นผมที่งอกไม่มีเลยแม้แต่เส้นเดียว แถมยังมีน้ำมันที่ไหลเยิ้มชโลมเส้นผมของนางอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านทั่วไปต่างก็เข้าใจว่าเป็นเพราะน้ำมันพรายที่สาวรำพึงได้ถูกป้ายเข้าตัวนั่นเอง ย้อนกลับมาที่หมอผีปัจจุบันนี้ก็ได้เสียชีวิตลงแล้วคาถาอาคมที่ได้สะกดดวงวิญญาณของนางสายพินนั้นก็ได้เสื่อมลงตามไปด้วย ทำให้ดวงวิญญาณของนางสายพินนั้นได้ถูกปลดปล่อยและได้ออกอาละวาดเที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านจนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืน และเมื่อมีใครที่เจ็บท้องกำลังจะคลอดลูก หากไม่ได้จุดธูปบอกกล่าวนางสายพินแล้ว จะต้องได้เจอเจอดวงวิญญาณของนาง จากประสบการณ์ของผู้ที่ได้เจอเจอดวงวิญญาณของนางสายพิน ได้เล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งขณะที่ตนเองกำลังอยู่ไฟ ดวงวิญญาณของนางสายพินได้ยื่นมือโผล่เข้ามาหาทางหน้าต่าง สายพินนั้นได้กลายเป็นตำนานที่ถูกล่ำลือเล่าขานถึงความเฮี้ยนความหลอนไปทั่วทั้งในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้าน และนี่ก็คือตำนานที่เป็นเรื่องจริง หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามด้วย วันนี้เล่าผีผ่านจอต้องขอลาไปก่อน ติดตามเรื่องจริงเรื่องหลอนได้อีกหลายๆเรื่องในช่องนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ